ความรักก็เหมือนผึ้งมีน้ำหวานให้ชื่นใจ ทิ้งเหล็กในให้เจ็บปวด แล้วก็บินจากเราไป ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Chuda พยากรณ์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงความรักในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปเฉพาะเจาะจงในมุมของความรักโดยเฉพาะเลย สำหรับใครหลายๆคนที่มีคำถามเข้ามานะคะว่าในช่องของเราเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีคลิปในมุมของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะ หลังจากนี้นะคะเริ่มต้นกันในช่วงของเดือนมีนาคมเป็นต้นไป เราจะมีคลิปของความรักทั้ง 12 ราศีที่จะประจำในแต่ละเดือนจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎนี้นะคะ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีเป็นดาวที่มีระยะเวลาในการสถิตแต่ละราศีอยู่ที่ 2 วันครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่ด้วยอุปนิสัยหรือความเป็นตัวตนของเจ้าชะตาตามลักษณะของดาวจันทร์ก็เป็นคนที่มีเรียกว่ามุมของความอ่อนโยน มุมของความอบอุ่นนะ เมื่อชาวราศีกรกฎนะคะเขาเรียกว่าทุ่มเทหรือให้ความสนใจกับใครไปปุ๊บเนี่ยนะคะเธอก็จะเป็นคนรักที่ดี เป็นแฟนที่ดี เป็นคู่ที่ดีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงของระยะเวลานี้เนี่ยบางครั้งบางความสัมพันธ์นะที่เจ้าชะตาอาจจะไปประสบไปพบเจอนะคะนะก็เขาเรียกว่าสถานการณ์หรือความเป็นไปก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยที่เจ้าชะตาไปประสบพบเจอแต่โดยรวมก็ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎแล้วก็ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยความเป็นราศีธาตุน้ำก็จะมีความนุ่มสุขุมนะแต่อย่าให้เธอหรือเขานะคะ เขาเรียกว่าโกรธขึ้นมานะก็เอาเรื่องเช่นเดียวกันค่ะ ในมุมของความสัมพันธ์สำหรับความรักในสถานะของคนมีคู่หรือสถานะของการคบหาแบบชัดเจนนะตามตำแหน่งของตัวดาวเจ้าเรือนในภพปัตตนิก็คือดาวเสาร์นะคะนะดาวเสาร์นี้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในราศีมังกรตั้งแต่ในช่วงของปลายปี 2563 เป็นต้นมาในมุมของความรักก็จะปรับดีขึ้นนะ อุปสรรคปัญหาความขัดแย้งระหว่างท่านกับคู่ครองที่มีมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะทุเลาเบาบางลงไป ในมุมของความรักความสัมพันธ์นะคะก็จะปรับเข้ามาอยู่ในโหมดที่ดีขึ้นคู่รักหรือความรักก็อยู่ในมุมที่มีความมั่นคงตามลักษณะของเรือนชะตาที่ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ในตำแหน่งของความเป็นเกษตรแต่ลักษณะของตัวดาวเสาร์มันจะเป็นลักษณะของการค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าชะตาเองก็จะต้องมีความใจเย็นอดทนรอได้นะคะซึ่งบางครั้งบางจังหวะอาจจะมีเรื่องราวของความกระทบกระทั่งกันบ้างความไม่เข้าใจกันบ้างตามลักษณะของดาวสองดวงนี้ซึ่งมีความไม่ค่อยถูกชะตากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของความรักท่านเองก็จะต้องปรับตัวทำความเข้าใจในมุมของความสัมพันธ์ของคู่ของตัวท่านด้วย ว่าบางครั้งเขาอาจจะมีคุณลักษณะหรือบางครั้งเขาอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกับตัวท่าน สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแต่เรื่องราวเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะมันก็กลายเป็นปัญหาที่ทำให้เจ้าชะตากับคู่ หรือความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับคู่ครอง บางครั้งก็ไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่ และโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยนะคะมีดาวนะคะโคจรเข้ามาอยู่ในราศีมังกรเป็นภพปัตตนิเนี่ยถึง2ดวงนั่นก็คือดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสค่ะแต่ว่าตำแหน่งของดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนชะตาของความเป็นภพปัตตนิได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยมีความเข้มแข็งเพราะฉะนั้นในมุมของความสัมพันธ์ระหว่างคนมีคู่เนี่ยเรียกว่าอิทธิพลของตัวดาวเสาร์ก็ยังให้กำลังในด้านดีอยู่นะแต่อาจจะเป็นลักษณะของความค่อยเป็นค่อยไปเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องราวอะไรที่เป็นความประเด็นของความขัดแย้งบางครั้งก็ต้องใจเย็นๆในการสื่อสารกับตัวคู่ครองของตัวท่านค่ะสำหรับคนโสดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ความมีเสน่ห์ออร่าในตัวคุณก็มักที่จะดึงดูดเพศตรงข้ามนะให้เข้ามาแวะเวียนขายขนมจีบอยู่บ่อยๆค่ะแต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามานะคะสร้างความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลานี้มักที่จะเป็นคนที่มีเจ้าของมักที่จะเป็นคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วอาจจะเป็นคนที่แกล้งโสดแต่จริงๆแล้วยังมีพันธะหรือมีครอบครัวนะเพราะฉะนั้นใครที่ยังโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ต้องบอกว่า จำเป็นที่จะต้องพิจารณาคนที่เข้ามาบางครั้งอาจจะมาขายขนมจีบอาจจะมาให้ความหวังแต่แล้วก็อาจที่จะเป็นความหวังที่เกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆซึ่งความหวังนี้อาจจะไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเพราะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คนโสดจะต้องประคับประคองรักษาเขาเรียกว่าใจของตัวเองรักษาพื้นที่ของตัวเองนะคะเพราะมีโอกาสที่จะมีคนมีเจ้าของเข้ามาพัวพันบางครั้งก็ทำให้เจ้าชะตาเองมีความเสื่อมเสียหรือมีความเสียหายได้นะคะ สำหรับท่านใดที่เพิ่งเลิกลานะคะหรือโสดกันมานานแล้วนะคะแล้วอยากที่จะเขาเรียกว่าอยากจะรู้ว่าความรักครั้งเก่านะคะจะมีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาไหมต้องบอกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความรักความสัมพันธ์คุณเองก็ไม่สามารถที่จะตัดคนรักเก่าได้นะถึงแม้ว่าจะมีการเลิกรากันไปแต่ก็ยังมีโอกาสที่จะพูดคุยกันแต่ในมุมของความสัมพันธ์หรือในมุมของ การปรับเปลี่ยนสถานะเนี่ยเรียกว่าในช่วงของปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นไปอาจจะมีปัจจัยนะคะในเรื่องของระยะทางในเรื่องระยะของความห่างอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ตลอดจนในมุมของความสัมพันธ์อาจจะแปรสภาพนะคะจากคนรักคนเคยรักมาเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความห่างเหินกันซึ่งสิ่งเหล่านี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ หรือบางท่านนะคะอาจจะมีความรู้สึกอยู่ในใจว่าอยากที่จะอยู่ต่อไม่อยากที่จะเสียคนคนนี้ไป แต่สถานการณ์หรือความเป็นไปอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก หรืออยู่ในสถานการณ์ที่สถานภาพความเป็นไปของเจ้าชะตาจะต้องมีการปกปิด สิ่งเหล่านี้อาจจะเปิดเผยไม่ได้นะคะ หลังจากนี้เป็นเรื่องราวที่เจ้าชะตาอาจจะต้องใช้ดุลพินิจในการพิจารณาในมุมของความรักความสัมพันธ์ค่ะ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ในภาพรวมในมุมของความรักของชาวราศีกรกฎและลัคนาราศีกรกฎในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะตรงกับดวงชะตาของบางท่าน และบางครั้งก็อาจที่จะไม่ตรงกับดวงชะตาของอีกหลาย ๆ ท่าน จำเป็นต้องใช้วิจารณญาณในการที่จะรับฟังนะคะ ฝากกดติดตามในช่องของ Chuda พยากรณ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ